ความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียเดือด หลังเปอร์ซิบบันดุง สกอร์รวมแพ้ราชบุรีไป หนึ่งประตูต่อสาม ตกรอบ สิบหก ทีม ในศึก ACL Two ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก เปอร์ซิบบันดุง สิบ คน เปิดบ้านเฉือนชนะราชบุรี เอฟซี ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ สกอร์รวม หนึ่งสาม ทำให้ราชบุรี เอฟซี สร้างประวัติศาสตร์ ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้สำเร็จ ในการแข่งขัน AFC Champions League Two รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย นัดที่ สอง เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ สนาม เกโลราบันดุง เลาตันอาปีสเตเดียม ผลการแข่งขันปรากฏว่า เปอร์ซิบบันดุง เฉือนชนะราชบุรี เอฟซี ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียเดือด หลังเปอร์ซิบบันดุง สกอร์รวมแพ้ราชบุรีไป หนึ่งประตูต่อสาม ตกรอบ สิบหก ทีม ในศึก ACL Two จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยชาวอินโดนีเซียท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า จงเตรียมตัวให้พร้อม หลังจากนี้ คิงเปอร์ซิบ จะถล่มสโมสรในลีกาวัน และคว้าแชมป์สามสมัยซ้อน มุมมองท่านต่อมาครับ อย่างน้อยเปอร์ซิบก็ช่วยรักษาโควต้าสองทีมในศึก ACL Two เอาไว้ได้ แล้วยังรักษาอันดับท็อป ยี่สิบ ของลีกเอเชียด้วย ไม่ว่าทีมต่อไปจะเป็นทีมใดก็ตาม หวังว่าพวกเขาจะทำผลงานได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า อย่างน้อยชัยชนะ ก็ช่วยเพิ่มคะแนน เอ็ม เอ Ranking ได้ และทำให้อันดับลีกของพวกเราดีขึ้นได้ ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้ก็ตาม ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ จงลุกขึ้นสู้นะ คิงเปอร์ซีฟ ยังคงรู้สึกภาคภูมิใจ ที่ได้เห็นสโมสรจากชวาตะวันตก ได้แข่งขันในเวทีเอเชีย มาร่วมกันคว้าแชมป์สามสมัยซ้อนกันเถอะ ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า จากไทยลีก พวกเราได้เรียนรู้ที่จะซื้อผู้เล่นต่างชาติที่มีคุณภาพจริงๆ และเล่นกันเป็นทีมเวิร์ก ไม่ใช่การพึ่งพาผู้เล่นครึ่งทีมให้แบกรับภาระ คอมเมนต์ถัดมาครับ บทเรียนจากเปอร์ซิฟก็คือ อย่าซื้อผู้เล่นอย่างไม่ระมัดระวัง ควรซื้ออดีตผู้เล่นต่างชาติจากไทยลีก ลีกสิงคโปร์ และฟิลิปปินส์ ที่มีฝีเท้าดีน่าจะดีกว่านะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ผมไม่อยากดูลีกาวันอีกต่อไปแล้ว มันน่าอับอายมาก ที่ต้องเจอกับทีมจากไทยแล้วก็พ่ายแพ้ แค่ได้ผ่านเข้าไปถึงรอบแปดทีมสุดท้ายได้ก็พอใจแล้ว แต่นี่ขนาดยังไม่ได้เข้าไปถึงรอบแปดทีมสุดท้าย ก็ยังรู้สึกอับอายเลย มุมมองท่านต่อมาครับ ใครบอกให้แพ้ สามศูนย์ ในนัดแรกล่ะ มันทำให้กลายมาเป็นภาระในนัดที่สอง แล้วยังต้องมาเล่นด้วยผู้เล่น สิบ คนอีก เห็นได้ชัดว่า คุณภาพของผู้เล่นต่างชาติของพวกเรา ยังดีไม่เท่ากับสโมสรจากไทยและสิงคโปร์ ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ผมได้เรียนรู้ว่า เปอร์ซิปุระ ทำผลงานได้เหนือกว่ามากในรายการ เอ เอฟ ซี คัพปี สองพันยี่สิบสี่ พวกเขาสามารถผ่านเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศได้ แถมยังเอาชนะแชมป์เก่าจากคูเวตได้อีกด้วย ในขณะที่เปอร์ซีฟแพ้แม้กระทั่งทีมจากไทยแล้วก็ตกรอบไป ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สโมสรราชบุรีกำลังจะถูกกัมบะโอซาก้าหรือโปฮังสตีลเลอร์ถล่มยับในรอบ แปด ทีมสุดท้าย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ทั้งๆที่มันก็เป็นแค่สโมสรไทยเองนะ คอมเมนต์ถัดมาครับ เยี่ยมไปเลย ทีมไทยสามารถติดสินบนกรรมการได้ ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า กรรมการโกง เปอร์ซีฟชนะ แต่ทำไมถึงไม่ได้เข้ารอบ ถึงแม้ว่าราชบุรีจะโชคดี แต่พวกเขาก็เล่นได้ไม่ดีนัก ในสนามเลี้ยงควายของทีมเปอร์ซีฟ นี่มันคือการโกงของมาเฟีย เอ เอฟ ซี อย่างชัดเจน ส่วนกรรมการก็โกงด้วยเช่นกัน เปอร์ซีฟยังคงเป็นราชาเบอร์หนึ่งของอาเซียน ในสนามเลี้ยงควายของพวกเขา มุมมองท่านต่อมาครับ เปอร์ซีฟปะทะราชบุรี ไม่ใช่ เปอร์ซีฟปะทะผู้ตัดสิน ถูกต้อง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ขอขอบคุณพระเจ้าที่พวกเราชนะ ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ได้ผ่านเข้ารอบ แต่อย่างน้อย พวกเราก็เอาชนะสโมสรจากไทยได้ถึง สาม ครั้ง แบงคอก สอง ครั้ง และราชบุรีอีกหนึ่งครั้ง และแพ้เพียงครั้งเดียวให้กับราชบุรี ในฤดูกาลหน้า พวกเราจะไปเล่นในเวทีเอเชียอีกครั้ง และหวังว่าพวกเราจะทำได้ดีกว่าเดิมนะ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย เกี่ยวกับเหตุการณ์ความวุ่นวายหลังจบเกมกันบ้างนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า นี่คือสิ่งที่เป็นลักษณะของการอยู่ในประเทศที่ยังไม่เจริญ มุมมองท่านต่อมาครับ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายจริงๆ และทำให้คนภายนอกมองในแง่ลบ แฟนบอลพวกนี้มีทัศนคติที่แย่มาก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า บรรยากาศความเป็นบังกลาเทศมันช่างเข้มข้นจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เหมือนเดิม ถ้าหากอินโดนีเซียแพ้ มันก็จะกลายเป็นลิงโดยอัตโนมัติ ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า จิตวิญญาณของความไม่เจริญยังคงหลงเหลืออยู่ คอมเมนต์ถัดมาครับ ฉันเคยบอกไปแล้วว่า ไอ คิว ของกอริลลามันน่าเหลือเชื่อมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า มันทำให้นึกถึงตอนที่นักเตะและทีมสตาฟโค้ชของเปอร์เซบายาทุกคน ที่รีบวิ่งหนีเข้าไปในอุโมงค์กันจูรูฮัน และขึ้นรถหุ้มเกราะทันทีที่เกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรม เพราะถูกขว้างปาด้วยก้อนหิน พวกเขาเป็นแฟนบอลแบบไหนกันเนี่ย มีการเตรียมก้อนหินเอาไว้ขว้าง ขณะที่ดูเกมการแข่งขันด้วยเหรอ มุมมองท่านต่อมาครับ กลุ่มแฟนบอลของเปอร์ซิบบันดุง ทำไมถึงโง่กันจัง พวกเขาแพ้ไปแล้ว ยอมรับซะเถอะ ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า จงจำเอาไว้ว่า นี่ไม่ใช่ลีกาวันนะ ที่คุณพ่อเอริกและคุณพ่อเกลนจะสามารถข่มขู่กรรมการได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทรัพยากรมนุษย์ตกต่ำ ความวุ่นวาย การจลาจล และการเหยียด มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ประเพณีการขว้างขวดยังมีอยู่อีกเหรอ คอมเมนต์ถัดมาครับ ความจริงก็คือว่า ลีกอินโดนีเซียยังมีคุณภาพที่ด้อยกว่าไทยลีกอยู่มาก ลีกในประเทศ ประสบความสำเร็จได้ก็เพราะว่า การโฆษณาชวนเชื่อของสื่อ ข่าวสารที่นี่ ถือว่าดีที่สุดในเอเชียเลยทีเดียว ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า แน่นอนว่าเหตุการณ์เช่นนี้ไม่สามารถหาเหตุผลมาอธิบายได้ แต่ถ้าหากผู้ตัดสินมีความยุติธรรม บางทีเรื่องทั้งหมดนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะ มุมมองท่านต่อมาครับ ขาดประสบการณ์จริงๆ ทำไมพวกเขาต้องเปิดเกมรุกเข้าใส่ เมื่อไปเยือนถิ่นของคู่ต่อสู้ ผลที่ตามมาก็คือทำให้นัดที่สองต้องมีทางตัน พวกเขาไม่สามารถเอาชนะด้วยสกอร์ที่มากได้ ชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า มันก็เป็นแบบนี้มาตลอด ถ้าหากพวกคุณพ่ายแพ้ พวกคุณก็จะต้องขว้างปาขวด แล้วก็เดินลงมาในสนาม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียเดือด หลังเปอร์ซิบบันดุง สกอร์รวมแพ้ราชบุรีไป หนึ่งประตูต่อสาม ตกรอบ สิบหก ทีม ในศึก ACL Two ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ